ในโลกที่เอ่อทุกอย่างมันหมุนไปเร็วเหลือเกินนะครับ ท่ามกลางความไม่แน่นอนมากมายเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า อนาคตที่กำลังจะมาถึง หน้าตาของมันจะเป็นยังไง แล้วจะมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่สำหรับเราบ้าง วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญกันครับ ใช่แล้วครับคำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นการสำรวจของเราในวันนี้เลย เราจะมาลองคลายรหัสกันดูนะครับว่าเทรนด์สำคัญสำคัญที่จะมากำหนดทิศทางของธุรกิจ แล้วก็โอกาสใหม่ๆในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คลื่นลูกแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นคลื่นที่ต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็ทรงพลังที่สุดเลย นั่นก็คือคลื่นของโลกดิจิตอลนั่นเองครับ ที่เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิต แล้วก็การทำธุรกิจของเราไปแบบพลิกฝ่ามือเลย เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าคลื่นลูกนี้เนี่ยมันกำลังซัดเข้ามาเปลี่ยนแทบทุกอย่างที่เราเคยรู้จักเลยละครับ จะเห็นว่าธุรกิจพวกนี้นะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย เหตุผลก็ง่ายๆเลยครับ เพราะชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้มันย้ายเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์กันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะการประชุมงานผ่านวิดีโอคอล การสั่งอาหาร Delivery หรือแม้กระทั่งการดูซีรีส์เรื่องโปรด ทุกอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ แล้วก็เชื่อมถึงกันด้วยเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยครับ พูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มกังวลแล้วว่า เอ๊ะ เอ ไอ จะมาแย่งงานหรือเปล่า แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ จากงานวิจัยของ พี ดับเบิลยู ซี ที่ชี้ให้เห็นภาพที่เอ่ออาจจะต่างออกไปนะครับ ตัวเลขนี้มันบอกเราว่าจริง ๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนรูปแบบของงานมากกว่า ที่งานจะหายไปเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆ และก็อาชีพแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นมานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสำคัญมันเลยไม่ใช่เรื่องของคนที่ต้องไปแข่งกับเครื่องจักร แต่มันคือการทำงานร่วมกันครับ เราก็ใช้จุดแข็งของของมนุษย์เราเนี่ยอย่างเรื่องการตัดสินใจที่มันซับซ้อนความเข้าใจในบริบทต่างๆ แล้วก็เอาไปรวมกับความเร็วความแม่นยำของ เอ ไอ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ เอาละครับ พอเราท่องไปในโลกดิจิตอลกันมาแล้วเนี่ย คราวนี้เราลองกลับมาดูเทรนด์การเปลี่ยนแปลงที่มันใกล้ตัวเรามากขึ้นไปอีก ที่มันอยู่ในชีวิตจริง ๆ ของเราเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ แล้วก็คุณค่าของประสบการณ์ครับ อันนี้ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่ธุรกิจที่โตแบบเด่นมากๆในยุคนี้เนี่ยคือธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองโดยตรงเลย ทั้งเรื่องการแพทย์ แล้วก็เรื่องความสวยความงาม ปัจจัยสำคัญก็มาจากเรื่องที่สังคมเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัว แล้วก็อีกเรื่องคือกระแสของการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ที่ก็โตขึ้นเรื่อยๆเลยครับ และทั้งหมดนี่แหละครับมันคือสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนมากๆเลยว่า คนเราสมัยนี้ไม่ได้ต้องการแค่สินค้าอีกต่อไปแล้ว แต่เราโหยหาประสบการณ์ที่จะมาเติมเต็มชีวิตมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการได้ไปเที่ยว การได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์ต่างๆ หรือแม้แต่การหาความสบายใจจากสายมู ไปจนถึงความสุขเล็กๆน้อยๆจากการดูแลสัตว์เลี้ยงที่เรารักเหมือนคนในครอบครัวเลย ครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงคลื่นการเปลี่ยนแปลงลูกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญกับโลกของเรามากๆเลย นั่นก็คือธุรกิจที่หันมาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนของโลก ทั้งในแง่ของพลังงานแล้วก็อาหารครับ
เรามาลองทำความรู้จักกับคำว่า Food Tech กันหน่อยนะครับ จริงๆ พูดให้เข้าใจง่ายๆ เลย มันก็คือการเอาเทคโนโลยีล้ำๆเนี่ยมาปฏิวัติวงการอาหาร เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้โลกของเรานั่นเอง
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าเราสามารถพิมพ์สเต็กออกมาเป็นชิ้น ๆ ได้เลยจากเครื่องพิมพ์ สาม มิติ โดยที่ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์เลยแม้แต่นิดเดียว ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ มันเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจริงแล้ว เพื่อสร้างอาหารทางเลือกที่เอ่อดีต่อสุขภาพ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ หันมาดูฝั่งพลังงานกันบ้าง ก็เหมือนกันเลยครับ เรากำลังเห็นการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ไปสู่พลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเฉพาะพวกโซลาร์เซลล์แบบลอยน้ำที่กำลังมาแรงมาก พลังงานลมที่อยู่นอกชายฝั่ง แล้วก็ที่เห็นได้ชัดสุดๆ เลยก็คือการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้า หรือ อี วี นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือทิศทางที่กำลังมุ่งไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนขึ้นนั่นเอง แน่นอนครับว่าพอมีคลื่นของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็ย่อมมีแรงกระเพื่อมเสมอ เมื่อมีธุรกิจที่เป็นดาวรุ่ง ก็ย่อมมีธุรกิจที่อาจจะต้องปรับตัวกันอย่างหนัก หรืออาจจะค่อยๆ หายไปตามกาลเวลา เราลองมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างนะครับ จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด ธุรกิจในกลุ่มนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าได้รับผลกระทบโดยตรงจากคลื่นดิจิตอลที่เราคุยกันไปตอนแรกเลยนะครับ อย่างบริการสตรีมมิ่งที่เข้ามาแทนที่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี หรือว่า Cloud Storage ที่เข้ามาแทนที่ Thumb Drive ที่เราเคยใช้กัน ทั้งหมดนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเทคโนโลยีและพฤติกรรมของคนเรามันเปลี่ยนไปนั่นเองครับ พอเราเห็นภาพรวมของทั้งโอกาสและความท้าทายทั้งหมดนี้แล้ว ก็คงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าข้อมูลเชิงลึกพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ต้องบอกเลยว่าข้อมูลที่เราเอามาคุยกันในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการคาดเดาส่งๆนะครับ แต่ว่ามาจากการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์อย่างเป็นระบบ โดยหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเลย และนี่ก็คือที่มาของข้อมูลทั้งหมดครับ เป็นบทวิเคราะห์จากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมากนะครับ ที่ช่วยให้เราได้เห็นภาพอนาคตของโลกธุรกิจได้ชัดเจนขึ้น และสุดท้ายนี้นะครับ เมื่อเราได้เห็นเหมือนกับเป็นแผนที่ของวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับมาถามตัวเองมากกว่าว่า เราจะเตรียมตัวให้พร้อมกับการเดินทางครั้งนี้ยังไงดี ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าหากชื่นชอบการนำเรื่องราวดีๆ มาเจาะลึกแบบนี้ ก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่ช่อง Whispers Podcast by Breeze นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ